สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปนี้วันนี้ มี สาระดีๆมาแนะนำ ให้กับเพื่อนๆที่รัก ชอบต้นไม้นะครับ ชอบปลูกชอบเลี้ยงต้นไม้ วันนี้จะพามาดูการอบ ครับฟิโลก้ามกุ้งนะครับ ฟิโล ฟลอริดาบิวตี้นะครับ ว่า มีวิธีการอบอย่างไร นะครับแต่ละคนก็จะมี วิธีของตัวเองนะครับ ส่วนวันนี้จะพามาดูในส่วนของการอบของผมนะครับ อันนี้จะเป็น ฟลอริดาบิวตี้ นะครับก้ามกุ้งด่างนะครับ ตัวนี้ ได้มานะครับหนึ่งใบ ไม่มีรากนะครับ กับเจ้าของเขาชำแล้วก็ รากมันแห้งไป นะครับพอมาถึงผมปุ๊บผมก็รื้อ นะครับ ไม่มีราก ครับมีตาหนึ่งตาหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็ อบได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ปรากฏว่า ตา เริ่มแทง ตาเริ่มแตกออกมานะครับเริ่มแทง แทงยอดตาออกมานะครับเป็นสัญญาณที่ดี คือรอดนะครับ ตาแตกแยกออกมาก็ ตอนนี้ตาก็น่าจะ ยาวประมาณ สามเซนสี่เซนนะครับ กะว่าจะอบให้ มีใบเลย นะครับถึงจะเอา ออกจาก เป็นกระป๋องอบนะครับ เนี่ย เชือกรัดกันล้ม เนี่ยเราสามารถมองเห็น ตาที่แตกใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับก็คือ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปลงไปนิดนึง นะ แล้วก็กระถางเข้าไปวางแล้วก็ปิด เพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเอาไป ลอง ทดลองของตัวเองก็ นะครับไม่ห่วงนะครับ ไม่มีรากนะครับ เป็นไม้ ตัดข้อ หนึ่งใบนะครับ ไม่มีรากตอนนี้ อบมาหนึ่งอาทิตย์ ครับ ครับตรงข้อตานะครับ ตรงตาก็แตกยาวออกมาประมาณ สามถึงสี่ เซนแล้วฮะ ผมจะอบจนกว่า ใบใหม่ก็คือแตกใบใหม่ออกมาเลย นะครับ ถึงจะเอาออกจาก กระป๋องอบ ครับ เพื่อนก็ คอยกดติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับแค่นี้นะฮะ